อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆชาว YouTube อ่ะวันนี้หลังจากเราไป ซื้อสเตอร์มาเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนเป็นสเตอร์สามสิบสองฟัน นะครับ สเตอร์ใหม่สามสิบสองฟันครับ ให้นิ้วกวักเนี่ยมันไวขึ้น ตัวนี้มันไวขึ้น ถ้าโลนเดินเดินเครื่องช้ามันก็ไว ปับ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 เลย อ่ะเราก็เจาะหูครับ เจาะหูน็อตใหม่ เจาะหูน็อตใหม่ เปลี่ยนสเตอร์สามสิบสองใส่ ครับ แล้วก็มาตึงแข่งตัวนี้ ลูกกิ้งมันนี่ อันนี้เอาไป ตัดโซ่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้อต่อเปลี่ยนสเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้มันมันจากฟันมันห้าสิบเป็นอะไร ไม่นับพี่น้องเลย เปลี่ยนเป็นแล้วก็ผ่านไปใครยังบ่เป็นก็เบิ่งเอาครับ งบประหยัดครับงบนี่ เฮ็ด ประหยัดเองใส่สเตอร์มอเตอร์ไซค์ ดัดแปลง ไปที่ของสเตอร์ของมันก็ สามร้อยไปแล้ว อันนี้ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะครับโอ้ยใส่ ใส่สูเนี่ย มีคนจับให้ อ่ะ หลังจากเราใส่โซ่เรียบร้อยแล้ว ใส่สายพานครับ ผมมีคนจับให้ อ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อย ได้ครับ อ่ะแล้วก็ใส่ปีนล็อกครับ แล้วปีนล็อกขึ้น ใส่ปีนล็อกตัวสุดท้ายครับปีนล็อก เปลี่ยนเสร็จสิ้นเรียบร้อย อ่ะ วันนี้จะลองดูครับ ลองเบิ่ง อ่ะ ว่าเขาเปลี่ยนสเตอร์แล้วมันจะไหวบ่ สตาร์ทลองเบิ่งครับ ติดบ่เนาะแบต บ่ติด เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนครับช่วยเจอคลิปหน้า อ่ะ ชาร์จแบตก่อนครับแบตหมด แล้วไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ